ร่วมสร้างสรรค์โดย มาม่าโจ๊กครับ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไป
ใกล้เสร็จหรือยังคะพี่เซ ซันนี่อยากทำขนมผักกาดแล้ว
นิดจังเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวรอพี่เซตวงแป้งเท้ายายม่อมนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มทำกันได้เลยค่ะ
แป้งเท้ายายม่อมคืออะไรหรอคะ เป็นแป้งสูตรของคุณยายม่อมหรือเปล่าคะ
ยายม่อมไม่ใช่ชื่อคนนะคะแต่เป็นชื่อของหัวมันชนิดหนึ่งค่ะซึ่งก็คล้ายๆกับแป้งมันนั่นเองแต่เวลานำมาใช้ในการทำอาหารจะทำให้อาหารใสกว่าแล้วก็ดูน่าทานกว่าด้วยค่ะ
ดีจังเลยค่ะ ขนมผักกาดของซันนี่ได้ได้สวยน่ากิน
แน่นอนอยู่แล้วเลยค่ะแต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
อืม
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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 
ให้พี่เจชิมละ เป็นไงคะ
ไม่ชอบ
เป็นนี่แหละค่ะรสชาติเฝื่อนๆนะคะมันจะขมๆเคี้ยวยากๆใช่ไหม กลืนไม่ลงเลยเนาะ
แล้วอย่างนี้ขนมผักกาดของเราจะอร่อยไหมคะ
อร่อยสิคะเพราะว่าเราจะเอาหัวไชเท้าที่ใส่แล้วเนี่ยนะคะผสมกับเกลือนิดหน่อยขยำขยำเพื่อลดความเฝื่อนค่ะ
แล้วมันจะหายฝนจริงๆหรอคะ
อยากรู้ต้องลองดูค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ซันนี่ช่วยนะคะ พร้อมไหม
พร้อม
เยี่ยม และพี่เจก็โรยเกลือ ลงไปทั่วๆเลยนะคะ เยอะๆได้เลย สองมือ ขยำเลยค่ะ
ใหญ่
<laughs> เออเหมือนนวดเป็นหัวใช้เท้าไปเลยนะ
แล้วอย่างนี้มันจะไม่เค็มหรอคะ
ไม่เค็มหรอกค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาหัวไชเท้าที่ขยำเกลือเนี้ยไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ
หัวไชเท้าล้างเสร็จแล้วค่ะ
โอเคเลยและเป็นไงคะยังเค็มอยู่ไหมเอ่ยไหนมาชิมคนละชิ้นเลย และยังเฟื่อนอยู่ไหมคะ
เฟื่อนน้อยลงแล้วค่ะ
โอเค เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ลองทำหรือลองชิมดูเราก็จะไม่มีทางรู้เลยค่ะ ทีนี้เรามาทำส่วนผสมของแป้งเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค อย่างแรกนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะอืม
ใส่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ
ตึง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 
อืมทีละครึ่งก็ได้ค่ะ อืม
ครึ่งแล้ว
ค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมของเรา
หมดเลย
หมดเลย คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆผสมน้ำเปล่าลงไปค่ะ อ่า เริ่มจากตรงกลางก่อนค่ะ เหมือนเวลาเราทำแป้งขนม แป้งพาสต้า แป้งอะไรก็ตามใช่ไหม
ใช่เราจะเริ่มตรงกลาง
ใช่ คนให้เข้ากันก่อน ไหนพี่เฟยดูหน่อยนะ พอแป้งเข้ากันแล้วไม่มีสีขาวๆหรือแป้งผงๆแล้วนะคะ ก็เติมหัวไชเท้าได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ติ๊งติ๊ง
เทให้หมดเลย
หมดเลย
ใช่ ทีนี้ก็ใส่เห็ดหอมตามลงไปนะคะ อืม
ยัง
สุดท้ายมีถั่วลิสงนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกทุกอย่างคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
เข้ากันแล้วค่ะ
พอเข้ากันแล้วเราก็จะเอาขนมผักกาดของเราไปนึ่งค่ะ แล้วซันนี่คิดไว้หรือยังว่าจะตกแต่งขนมผักกาดยังไง
คิดไว้แล้วค่ะแต่ขอซันนี่เก็บไว้ก่อนนะคะพี่เซช่วยติมพิมพ์เค้กไว้ให้ซันนี่แล้วกันค่ะ
แล้วซันนี่จะเอาไปทำอะไรอะคะ
เอามาใส่ขนมผักกาดไงคะ
โอ้โห ไอเดียดีมากเลยค่ะ พี่เซมีสองแบบให้เลือกเลย
เอากลมๆค่ะ
งั้นพี่เซเอาสี่เหลี่ยมแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเอาขนมผักกาดลงนะคะ เราก็ต้องทาน้ำมันที่พิมพ์ก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดพิมพ์ อ่ะ ระหว่างที่หนูทาพี่เซขอคนนี่อีกนิดนึงขนมผักกาดพร้อมนึ่งแล้วค่ะ
ขนมผักกาดพร้อมนึ่งแล้วค่ะ
งั้นช่วงนี้ขอพี่เซและน้องซันนี่เอาขนมผักกาดของเราไปนึ่งแป๊บนึงนะคะ ขอเวลาแค่ ยี่สิบ นาที
รอทานขนมผักกาดกันนะคะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
เอาละสิ
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำอยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว
เชฟน้อยซันนี่ใช้พิมพ์เค้กมาทำขนมผักกาด สงสัยจะมีไอเดียอะไรเด็ดๆแน่นอน
ลองทำไปชิมไปสักที
ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงหน้านะคะ
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา